Simple นะครับ efficient แล้วก็ practical Good is not enough when you dream to be great เพราะเราต้องการจะ be great เนี่ยเราไม่ต้องการจะ be แค่ good ก็คือเราต้องการที่จะเป็นเยี่ยมไม่ใช่แค่ดี ที่ไหนก็ได้ที่ทำงานได้ คือเราทำงานเกี่ยวกับ creative นะครับ มันต้องคิดอยู่ตลอดเวลา ที่ไหนทำได้งานได้ก็จะรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายครับ เปียโนกับเรือใบสองอย่างเนี่ยมันถูกสร้างมาเป็นร้อยๆปีมาแล้ว แต่มันก็ยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ที่นี่ครับ The Monk เนี่ยครับออฟฟิศของตัวเองเนี่ยครับเพราะว่ามันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับมันเราได้สร้างในสิ่งที่เราอยากจะสร้าง แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มันทำให้มีคนที่อยากจะมาทำในสิ่งเดียวกับเราทำที่เราทำอยู่ เหมือนกับ เรามีความฝัน แล้วก็คนอื่นก็มีความฝันแล้วเรามาร่วมกันเดินทางไปด้วยกันครับ